ดูดไขมันบริเวณหน้าท้องเหมือนกัน ทำไมจะต้องใช้เทคนิคที่ไม่เหมือนกัน วันนี้คุณหมอลูกหนูมีคำตอบมาให้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการที่จะดูดไขมันหน้าท้องใช่ไหมคะ ก็จะปรึกษาหมอว่าจะต้องใช้เทคนิคไหนในการดูดไขมันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ก่อนอื่นหมอจะต้องบอกว่าปัญหาของแต่ละเคสนั้นไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านนั้นก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ สิ่งที่หมอจะต้องวิเคราะห์บริเวณหน้าท้องของคุณลูกค้าก็คือ 1. ไซส์ของคุณลูกค้านั้นไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก มีปริมาณไขมันมากหรือน้อยขนาดไหนที่เราจะทำการดูดไขมันออกเพื่อหุ่นสวยของเรานะคะ ข้อ 2 จะต้องดูว่าลักษณะของไขมันนั้นเป็นไขมันแข็งหรือไขมันเหลวจะต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรที่จะทำการสลายไขมันออกนะคะ ส่วนข้อที่ 3 หมอจะต้องดูในเรื่องของความหย่อนคล้อยบริเวณหน้าท้อง เพราะแต่ละท่านนั้นความหย่อนคล้อยก็มากและน้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนข้อที่ 4 จะต้องดูว่าบริเวณหน้าท้องนั้นมีรอยแผลผ่าตัดมาก่อนหรือไม่ หมอก็จะได้เลือกเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับเคสนั้นๆนะคะ ส่วนข้อที่ 5 หมอจะดูว่าเคยผ่านการมีน้องมีบุตรมาก่อนหรือเปล่านะคะ เพราะหากเคยมีบุตรมาก่อนนั้น บริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราก็จะยืดขยายได้ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ ไม่ firm ไม่กระชับนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วเราได้ทราบปัญหาและความต้องการแล้วใช่ไหมคะ หมอกับคนไข้ก็จะทำการวางแผนการรักษาร่วมกัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และปลอดภัยที่สุดสำหรับคนไข้ของหมอนะคะ รู้แบบนี้แล้ว หากคุณลูกค้าต้องการที่จะลดหน้าท้องด้วยการดูดไขมัน อย่าลืมหาเวลาว่างเข้ามาปรึกษาหมอ เพื่อวางแผนการรักษาให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และปลอดภัยที่สุดด้วยนะคะ ยังไงคุณหมอลูกหนูก็รอให้คำปรึกษาที่คลินิกกับลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะคะ และพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการดูดไขมันจากคุณหมอลูกหนูในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ